ครับมาดูอาแรม ตีลูกนี้ติดรับสองเลยทุกคน อาแรมใช้น้ำหนักเจ็ดร้อยครับ ผู้กอง โตยกขึ้นมาครับ สนามผมว่าแข็งๆแต่ผู้กองโต drop อยู่ทุกคน สกอร์เลยเป็น สองต่อหนึ่งครับคุณนนท์ได้หนึ่งครับได้แต้มต่อครับ เบญจรงค์นี่ได้สองครับเมื่อกี้นี้ อาเกือ drop โชว์เหมือนกันแต่ไม่วิ่งครับอือจะ drop โชว์ แต่อยู่ครับ ทีให้วิ่งไม่วิ่งทีไม่ให้วิ่งมันจะวิ่งไหมโอเคเปลี่ยนครับนี่ครับลุกขึ้นนี่พอกัน อายุก็พอกันครับนะฮะ ครับกองโตครับ ยกขึ้นมา
ขออนุญาตใช้เลยนะครับ
ลูกนี้เปลี่ยนหรือเปล่าครับอือหือเปลี่ยนครับ
ในประเภทดิวิชั่นสามนะครับ เราจับฉลากแบ่งสายให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ในประเภทดิวิชั่นสามนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทั้งสามดิวิชั่นนะครับ ลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
วัดก่อนครับอาเกลือบอกไม่น่าจะเปลี่ยนนะ ครับมาดูอาแรม ตีลูกนี้ติดรับสองเลยทุกคน โอ้โห นี่ครับดูภาพไกลๆบ้างเหวี่ยงแขนยังไง โอ้โหครับผู้กองโตเปลี่ยนอีกแล้วครับ แรมเขาวงมาครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ แม่นจริงๆครับ ครับโดนแบบไหนครับ โอ้โหติดเลยครับลูกนี้ครับ มาดูกบเพชรบุรีครับจะทำยังไงครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับยังไม่เปลี่ยนครับโอ้โหตีลำบากครับ ขึ้นมาคุมโซนสวยแล้วฮะ เหลือสองใบเท่ากันครับ ขึ้น อีกหนึ่งใบนี่ครับกระจายแดงออกมาครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนครับ ก็ตีโดนถ้าโดนสวนมาก็ คนละใบพอดีคำครับ ครับกองโตบอก safe ดีกว่าครับ safe ดีกว่า เสียน้อยไปก่อนครับ ไว้ใจไม่ได้ครับสองคนนี้ครับ เสียน้อยก่อนครับยกขึ้นมาลูกนี้ก็จะชนเลยฮะรับสามครับ โอ้โหอาแรมตีคู่รับสองครับ เขี่ยมาอยู่คู่กันด้วยฮะ นี่ครับโอ้โห ดูแกลอยมาแกมั่นใจออกคู่แน่นอนครับแต่มันเทินหัวทุกคน นี่ครับตบขาฉาดเลยฮะ เสียดายครับ อาเกลือลูกนี้โอ้โหแล้วชนออกเสียสองครับ ทำเพลงเกือบไหมครับอาเกลือบอกดูครับ ลงแง่หินครับ สองต่อสองครับทุกคนสนุกแน่นอนนะคู่นี้ครับ